สวัสดีค่ะ ไข่มุกเองนะคะ วันนี้จะมาแนะนำกาต้มน้ำสแตนเลสไร้สายจากแบรนด์นีออนค่ะ รุ่นนี้นะคะใช้งานง่ายใช้งานสะดวก เพราะว่าเขามีการออกแบบนะคะ ให้ตรงที่เราเทเนี่ยมีตัวกรอง ไว้กรองเศษผงเศษฝุ่น หรือว่าใครที่ต้มน้ำสมุนไพรเนี่ยเขาก็จะกรองกากใยให้แบบนี้ ตัวนี้นะคะวัสดุเป็นสแตนเลสค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ร้อนเร็วเดือดไว แต่ปลอดภัย เพราะว่าตัดไฟทันทีเมื่อน้ำเดือดค่ะน้ำหนักเบา น้ำหนักไม่ถึง 1 โลค่ะ แต่จุได้ถึง 1.8 ลิตรเลย และนี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะมีเป็นตัวไฟบอกสถานะเปิดปิดด้วย แล้วพอเดือดเนี่ยเขาก็จะตัดไฟตัวเอง ตรงนี้จะเปิดแบบนี้เร็วมากเลย เดี๋ยวชงกาแฟให้ดูดีกว่า น้ำกำลังเดือดๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมาก ตื่นเช้ามาแบบนี้ ช่วงเวลาเร่งรีบใช่ไหมเราก็ไม่ต้องรอนาน และด้วยความที่เขาว่าเป็นแบบไร้สายใช่ไหมมันใช้งานง่าย มันจะยกยังไงก็ได้ มันจะวางยังไงก็ได้ ได้หมดเลย 360 องศาค่ะ ปกติแล้วนะคะ การ 1 ชิ้น 890 บาท แต่เฉพาะคลิปนี้ให้ไปเลยค่ะ 590 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 590 บาท ใครที่สนใจนะคะ คลิกลิงก์ได้เลย 590 บาท เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ และรับประกัน 1 ปีค่ะ